สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแผงโซลาร์เซลล์ที่น่าใช้งานสำหรับปีนี้กันนะครับ คัดมาให้แล้วนะครับ 3 แบรนด์เน้นๆเลยนะครับ เป็นของดีนะครับ คุณภาพดี ราคาคุ้มค่าสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นร้านค้าทางการนะครับจำหน่ายเองนะครับ ก็เรามั่นใจได้เป็นของแท้ถูกชัวร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวแรกกันเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตัวแรกจะเป็นยี่ห้อ Luxen ครับผม แผงขนาด 550 วัตต์นะครับ เป็นแบบ monocrystalline นะครับ mono half cell นะครับ ราคาวางจำหน่ายนะครับ ราคาเต็ม 6,400 บาทนะครับ บางช่วงโปรโมชั่นนะครับ อย่างเช่น ช่วงนี้นะครับจัดโปรโมชั่น 9.9 9.15 หรือ Payday นะครับ ก็จะมี ส่วนลดพิเศษนะครับ ปัจจุบันนะครับที่ผมทำคลิปก็ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ประมาณ 2,990 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ในคำอธิบายวิดีโอนะครับ มาดูสเปคของเจ้าตัวนี้กันนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 550 วัตต์นะครับ Open Circuit Voltage นะครับ หรือว่า VOC แรงดันที่ทำงานเปิดวงจรนะครับ อยู่ที่ 50.32 โวลต์นะครับ บวกลบ ประมาณ 2% นะครับ Max Power Voltage นะครับ หรือว่าแรงดันโวลต์ลอยนะครับ ที่แผงตัวนี้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ 100% นะครับ จะอยู่ที่ 42.28 โวลต์นะครับ Short Circuit Current นะครับ ISC นะครับ ก็คือ กระแสวัด กรณีที่เรา short circuit นำขั้วบวกขั้วลบมาช็อตแล้วก็วัดหาค่านะครับ ส่วนกระแสที่ทำงานเต็มประสิทธิภาพสูงสุดของแผงนี้นะครับ Max Power Current หรือว่า IPM ตัวนี้จะอยู่ที่ 13.01 แอมป์นะครับ เป็นสินค้าที่ทางผู้จำหน่ายนะครับการันตีไว้ว่าเป็น สินค้า Tier 1นะครับ โอเคนะครับ มาดูถัดมาตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำนะครับ เป็น แผงโซลาร์เซลล์แผงเก็บตะวันครับของแบรนด์ INFOSAT นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ไทยอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ผมเองก็ได้มีโอกาสซื้อมาใช้งานนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวแรก Luxen ผมก็ได้มีโอกาสซื้อมาใช้งานเหมือนกัน ก็บอกเลยว่าดีทั้ง 2 ยี่ห้อ 2 แบรนด์นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว แผงเก็บตะวันกันนะครับ เป็นแผงขนาด 550 วัตต์นะครับ เป็น mono half cell เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ณปัจจุบันที่ผมทำคลิปนะครับ 2,499 บาท หรือประมาณ 2,500 บาทนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาโปรโมชั่นนะครับ ตามเวลาส่งเสริมการขายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัว แผงเก็บตะวันกันนะครับ INFOSAT นะครับ ขนาด 550 วัตต์ครับ แรงดันสูงสุด Max Power Voltage นะครับ ขณะแผงทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ จะอยู่ที่ 40.99 โวลต์นะครับ Max Power Current หรือว่า IPM ตัวนี้จะอยู่ที่ 13.42 แอมป์นะครับ ส่วน Open Circuit นะครับ แรงดันเปิดวงจรนะครับ ตอนเจอแสงตอนแรกจะอยู่ที่ 49.65 โวลต์นะครับ ส่วนกระแส short circuit นำขั้วบวกขั้วลบมา ช็อตแล้วก็วัดหาค่าจะทำค่าได้สูงสุดอยู่ที่ 14.13 หลักๆที่เราใช้งานก็จะเป็น VMP นะครับ Maximum Power Voltage แล้วก็ IMP นะครับ Maximum Power Current นะครับ กระแสสูงสุด ราคา 2,500 บาท อาจจะถูกลงมากกว่านี้ตามช่วงเวลาโปรโมชั่น ถ้าเพื่อนๆสนใจยี่ห้อนี้แผงตัวนี้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายวิดีโอเหมือนกันนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 ครับผมเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ JA Solar นะครับ เพื่อนๆน่าจะ คุ้นนะครับยี่ห้อนี้กันดีนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับ อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นแผงขนาด 550 วัตต์เหมือนกันครับ เราเอามาคุยกันเทียบกันในแผงขนาด เท่าๆกันนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,450 บาท ณ ขณะที่ผมทำคลิปนะครับ จากเวลา ราคาเปิดเต็มอยู่ที่ 6,910 บาท การันตีแผง Tier1 คุณภาพนะครับ warranty การรับประกันไฟออก 25 ปีนะครับ แผงตัวนี้จะจำหน่ายโดยร้านค้าทางการของทาง SCG นะครับ Official Store นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ในคำอธิบายของวิดีโอให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัวนี้กันครับ นี่ครับ เรามาดูที่ 550 วัตต์นะครับ Open Circuit Voltage นะครับ VOC นะครับแรงดันเปิดวงจรตอนเจอแสงครั้งแรกนะครับ 46.68 โวลต์นะครับ Max Power Voltage นะครับ VMP นะครับแรงดันสูงสุดที่แผงนี้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ หรือแรงดันโวลต์ลอยนะครับอยู่ที่ 39.43 โวลต์นะครับ Short Circuit Current นะครับหรือว่า ISC นะครับเมื่อเรานำขั้วบวกขั้วลบมาช็อตแล้วก็วัดหาค่ากระแส ตัวนี้จะสูงสุดอยู่ที่ 11.17 แอมป์นะครับส่วน Maximum Power Current นะครับหรือว่า IPM นะครับก็คือกระแสของแผงนี้นะครับที่เรามาใช้งานจริงนะครับเมื่อแผงทำงานเต็มประสิทธิภาพสูงสุด 100% อยู่ที่ 10.55 แอมป์นะครับก็ราคา 3,450 บาท หรืออาจจะถูกลงตามช่วงเวลาโปรโมชั่นนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับแต่ว่าขอไม่เอามาเทียบราคาแล้วกันเพราะว่ามันเป็นแผงที่มีขนาดใหญ่กว่า 3 ตัวแรกที่ผมแนะนำไปนะครับผมเป็น Solar PPM นะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสินค้าแบรนด์ไทยนะครับเป็นแบรนด์ไทยเจ้าแรกนะครับที่ได้ส่งออกไปที่อวกาศนะครับผมเพิ่งดูข่าวมาสดๆร้อนๆนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสินค้าแบรนด์ไทยสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายครับสินค้าของแบรนด์นี้นะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง High Voltage นะครับก็เป็นแผงที่มีขนาดใหญ่แรงดันสูงนะครับถ้าเพื่อนๆมีระบบขนาดใหญ่หรือต้องการที่จะวางระบบขนาดใหญ่ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อแผงของ Made in Thailand นะครับสินค้าแบรนด์ไทยของทาง Solar PPM ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอของร้าน Solar PPM ไปให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อมาใช้งานกันนะครับโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแนะนำแผงโซลาร์เซลล์ที่น่าใช้งานนะครับที่ผมคัดมาให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่คุณภาพถือว่าดีใช้ได้แล้วก็ราคาเราจับต้องได้ไม่แพงเกินไปนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว MDIY ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ